สภาพการณ์ทางเศรษฐกิจ
การทำนาเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของเศรษฐกิจสังคมสยาม ตลอดระยะเวลาของประวัติศาสตร์อันยาวนาน การปลูกข้าวเพื่อส่งออกการค้าภายในเป็นกิจกรรมหลักทางเศรษฐกิจ โดยในช่วงต้น พ.ศ. สองพันสี่ร้อย สินค้าส่งออกทางการเกษตรมีสัดส่วนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าส่งออกทั้งหมด สังคมเกษตรกรรมช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น จึงต่อเนื่องยาวนานจนถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สังคมภาคเกษตรในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ถือเป็นสังคมที่ประกอบไปด้วยชาวชาวนาอิสระจำนวนมาก และชาวนาเหล่านี้ก็สามารถจับจองพื้นที่ในการเพาะปลูกได้ สังคมในลักษณะดังกล่าวสะท้อนถึงวัฒนธรรมแห่งการพึ่งพาตนเอง ให้คุณค่ากับความเสมอภาค และยึดถือประเพณีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การส่งข้าว น้ำตาล และสินค้าเกษตรอื่น ๆ เริ่มเติบโตแบบก้าวกระโดดหลังจากสยามได้ลงนามในสนธิสัญญาเบาว์ริง
รัชกาลที่สี่ ในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้เริ่มมีการส่งข้าวไปขายต่างประเทศมากขึ้น เพราะระบบการค้าที่เปลี่ยนแปลงไป และความต้องการของตลาดโลก ชาวนาจึงหันมาปลูกข้าวเพื่อส่งออกมากขึ้น ทำให้มีการปลูกพืชอื่น ๆ น้อยลง ผลผลิตที่เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนก็ลดน้อยลง บางที่ก็เลิกผลิตไปเลย เพราะแรงงานส่วนใหญ่จะนำไปใช้ในการผลิตข้าวแทน
รัชกาลที่ ห้า พระองค์ทรงเห็นว่าถึงแม้รายได้ของแผ่นดินจะเพิ่มพูนมากขึ้น แต่การที่ระบบรัดกุมการคลังของแผ่นดินยังไม่รัดกุมพอ ทำให้เกิดการรั่วไหลได้ง่าย ทรงจัดการปฏิรูปการคลังโดยจัดตั้ง หอรัฐากรพิพัฒน์ ขึ้นเพื่อการปรับปรุงและการจัดระบบภาษีให้ทันสมัย พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก มีการประกาศใช้ราชบัญญัติงบประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เริ่มโครงการปฏิรูปเงินตราใหม่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง การจัดส่งเสริมการเกษตรและการผลิตเพื่อการส่งออกให้มากขึ้น ปรับปรุงการคมนาคมให้ทันสมัยโดยการสร้างทางรถไฟ ตัดถนนสายต่างๆ ขุดคลอง เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายในการคมนาคม การขนส่งสินค้าและการผลิต ซึ่งผลการปฏิรูปเศรษฐกิจในสมัยรัชกาลที่ ห้า ทำให้รายได้ของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น โดยไม่ได้เพิ่มอัตราภาษีและชนิดของภาษีขึ้น
สมัยรัชกาลที่ หก ได้มีการส่งเสริมธุรกิจด้านอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ กิจการไฟฟ้า มีการจัดตั้งบริษัทพาณิชย์นาวีสยาม ส่งเสริมด้านชลประทานและการบำรุงพันธุ์ข้าว จัดตั้งธนาคารออมสิน สร้างทางรถไฟเพิ่มจากเดิม ทั้งนี้เพื่อหวังผลทางเศรษฐกิจที่เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น แต่เนื่องจากได้อุทกภัยและเกิดฝนแล้ง ทำให้การผลิตข้าวอันเป็นที่มาของรายได้หลักของประเทศประสบความเสียหายอย่างหนัก ส่งผลกระทบต่อ ภาวะการคลังของประเทศอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ทำให้งบประมาณรายจ่ายสูงกว่ารายรับมาโดยตลอด
สมัยรัชกาลที่เจ็ด พระองค์ทรงได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเต็มสติกำลังความสามารถ โดยทรงเสียสละด้วยการตัดท่อนรายจ่ายในราชสำนัก เพื่อเป็นตัวอย่างแก่หน่วยงานต่างๆ โดยโปรดให้ลดเงินงบประมาณส่วนพระองค์จากเดิมปีละ เก้า ล้านบาท เหลือปีละ หก ล้านบาท ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า และมีการเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีศุลกากรใหม่อย่างหลายอย่าง ทำให้งบประมาณรายรับรายจ่ายเกิดความสมดุล ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เศรษฐกิจโลกเริ่มตกอับเป็นผลเนื่องมาจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงส่งผลกระทบต่อประเทศโดยตรง ทำให้งบประมาณรายจ่ายสูงกว่ารายรับจำนวนมาก รัชกาลที่เจ็ดได้ทรงดำเนินนโยบายตัดท่อนรายจ่ายอย่างเข้มงวด รวมทั้งปลดข้าราชการออกจากตำแหน่งเป็นจำนวนมากเพื่อประหยัด ตลอดจนการยุบมณฑลต่างๆทั่วประเทศ งดจ่ายเบี้ยเลี้ยงและเบี้ยกันดารแก่ข้าราชการ ประกาศให้เงินตราของประเทศออกจากมาตรฐานทองคำ